อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณประจำวันนี้นะคะ พลังงานของใครคนหนึ่งที่เราทั้งคู่นิ่งเงียบกันไป ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ มาดูสิว่าณเวลานี้เขายังมีเราในใจหรือไม่ ยังคิดถึงกันบ้างไหม ให้ไพ่ชุดนี้มาตอบกันนะคะ ณชาจะย้ำเสมอนะคะว่านี่เป็นการทำนายโดยรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคนนะคะ โอเคค่ะ มาดูซิว่า ไม่ได้คุยกันแล้วเขายังมีเราในใจยังคิดถึงกันบ้างไหม ขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะคะ ณชาเห็นอะไรบางอย่างจาก ไพ่ ที่เปิดได้ในตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ พลังงานของความขัดแย้ง พลังงานของความแตกต่างนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างกันด้วยเรื่องทัศนคติความคิดเห็น หรือแตกต่างกันด้วยอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็เห็นพลังงานของความขัดแย้งที่อาจจะมาจากทั้งคุณสองคนเองก็ได้ หรืออาจจะมาจากคนรอบข้างนะ มือที่สาม มือที่สี่ หรือสังคมเพื่อนฝูงพ่อแม่ญาติพี่น้องก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงแรกๆของการที่คุณกับเขาอ่ะได้ จบแยกย้ายกันไปอ่ะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของทิฐิอีโก้นะคะ แล้วก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองสูงมากนะ เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนใจในช่วงแรกๆของการที่คุณกับเขามีปัญหาและจบกันไป มองว่ายังไงเขาก็เป็นคนที่ เหนือกว่าถือแต้มต่อนะ แล้วก็สิ่งที่เห็นนะคะ เขาอาจจะมีความยืนกรานนิดนึงก็ได้ว่าตัวเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนผิด นะ ปัญหาไม่ได้เกิดจากตัวเขา จริงๆมันก็อาจจะเกิดจากเขานั่นแหละ แต่เขาไม่รู้ตัวก็ได้ หรือบางทีมันก็อาจจะเกิดจากทั้งคุณและเขาก็เป็นไปได้ แต่ด้วย ความคิดของเขาก็คือเขาคิดว่าเขาไม่ได้เป็นคนผิดนะ ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันอาจจะเป็นปัญหาสะสมเรื้อรังมานาน จนถึงจุดๆหนึ่งมันก็ระเบิดแล้วมันก็พังลงไป หรือบางทีมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรักๆเลิกๆไปๆกลับๆนะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้ยอมรับเลยว่าในฝั่งของเขานะ จริงๆก่อนหน้านั้นน่ะเขาก็อย่างที่บอกเราเขาไม่ได้คิดว่าเขาผิดแล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนอะไรนะคะ แต่เมื่อเวลาที่มันผ่านไปช่วงเวลาหนึ่ง ความนิ่งเงียบนะคะ แล้วก็ระยะห่างที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้เขาอ่ะได้มีเวลาไปคิดไปทบทวนเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ซึ่งเขารู้สึกว่าหลังจากที่ความเงียบความสงบอ่ะมันทำให้เขาอ่ะเห็นภาพได้ชัดเจนเลยว่าในช่วงที่มีคุณกับไม่มีคุณอ่ะมันเป็นอย่างไร บอกเลยว่าตอนนี้เขาก็มีความรู้สึกเหงานะคะ มีความคิดถึงคุณ มีการเข้ามาแอบสอดส่องแอบติดตามดูคุณ อยากทักแต่ก็ไม่กล้าทัก เพราะว่าปัญหาเหล่านั้นน่ะ มันก็เหมือนกับว่าทำให้เขาไม่มั่นใจว่าถ้าทักไปแล้วอ่ะ คุณจะยังอยากคุยกับเขาไหม หรือถ้าทักไปแล้วอ่ะ เรากับเขาอ่ะจะสามารถที่จะสานสัมพันธ์หรือไปต่อกันได้หรือไม่นะคะ ตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความแบบอีโก้ มีความสันโดษ มีความโลกส่วนตัวสูง และค่อนข้างที่จะมีกำแพงสูงพอสมควรนะคะ มันเลยทำให้บางครั้งที่เขารู้สึกเหงาอ่ะ เขาก็ไปลองเปิดใจให้กับคนใหม่ๆเข้ามา แต่มันก็กลายเป็นว่าเขาก็ยัง ยังไม่เจอใครที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเปิดใจให้จริงๆนะ และเขาก็เลยเหมือนกับว่าเริ่มที่จะกลับมานึกถึงคุณนั่นเองนะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ดูเหมือนว่าเขาก็แบบมาส่องคุณนะ มีความคิดถึงเนี่ย ไพ่คิดถึงนะ ไพ่เหงา ไพ่โดดเดี่ยวนะคะ อยากจะทักเนี่ย อยากจะกลับมาเริ่มต้นแหละ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เขาไม่มีใคร เขาเลยกลับมาหาเรา ไม่ใช่เลยค่ะ เขามี มีตัวเลือกมากมาย เก้าถ้วย เจ็ดถ้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไปคุยในโซเชียลออนไลน์นะคะ ไม่เน้นพบปะ ไม่เน้นพบเจอ หรือเขาก็ยังไม่ได้แบบให้ใครอ่ะ เข้าไปใกล้พื้นที่เขาสักเท่าไหร่นะคะ ความอีโก้ ความเป็นคนช่างเลือก แล้วก็บางทีเขาอาจจะคิดว่าเขามีดีมากก็ได้นะ Emperor ขึ้นมา บางคนก็อาจจะหน้าที่การงานชั้นดี ตำแหน่งชั้นทรงเกียรตินะ เขาอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้ ข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนเขาอาจจะมองว่าตัวเขาอ่ะ เป็นแบบคนที่อยู่ในองค์กรใหญ่นะคะ ทำงานองค์กรใหญ่โต อาจจะเป็นภาคเอกชนก็ได้ องค์กรใหญ่โต องค์กรต่างชาติ องค์กรระดับประเทศมหาชนนะ หรือบางคนเขาก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าตำแหน่งงานเขาสูงนะ ระดับแบบสูงๆ ระดับแบบมีอำนาจในการบริหารนะ รวมถึงการเป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็นไปได้นะ คนคนนี้เขารู้สึกอย่างนั้น ความทิฐิความอีโก้ ความมีดี แล้วก็เขาก็เชื่อว่าตัวเขามีเสน่ห์อยู่ในจุดที่เลือกได้นะคะ เครียดคิดมากนะคะ ยังจมอยู่กับสิ่งที่มันจบลงไปนะคะ บางครั้งเขาก็คิดถึงเรื่องเรานะ เรื่องระหว่างเราเนี่ย จนมันเป็นปัญหาทำให้เขาเครียด ทำให้เขานอนไม่หลับ ขอดูหน่อยค่ะว่า ในเมื่อมีดีเลิศเลอ perfect ขนาดนั้น เพราะอะไรยังมาคิดถึงเรานะคะ คุณกับเขาอ่ะ เขารู้สึกว่าเราอ่ะ เหมือนเข้ากันได้ดีอ่ะ เหมือนเป็นทีมเดียวกันอ่ะนะ เหมือนเพื่อนที่รู้ใจอ่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย มัน energy มันจะไพ่ใบนี้จะคล้ายๆสามถ้วย แล้วก็คล้ายๆแบบเหมือนกับว่าเรากับเขาเนี่ย เห็นไหม อยู่โคจรอยู่ในวงกลมด้วยกันอ่ะ เหมือนมันเข้ากันน่ะ นะ เขารู้สึกว่าเขาสบายใจกับคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะ มันเข้ากันได้ดี บรรยากาศมันจะเหมือนฟีลเพื่อนอ่ะ เป็นที่ที่เขารู้สึกสบายใจ เป็นที่ที่เขารู้สึกว่าคุยด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสนุก รู้สึกมีความสุข เหมือนมันเข้ากันได้ดีในหลายๆเรื่องอะ เคมีตรงกันนะคะ โอ้ แล้วก็ด้วยความที่คนคนนี้เขาอาจจะเหมือนมีปมอะไรในอดีตนะคะ มีปม ปมบางอย่างอะที่ทำ ที่เขาเคยผิดหวังมา แต่พอว่าในช่วงนั้นอะที่เขามาเจอคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ฮีลใจเขานะคะ ดึงเขาขึ้นมาจากความรู้สึกแย่ในช่วงนั้น นะคะ อืม Devil Devil หมอก็จะ โอเค ตอบให้เคลียร์เลย ถ้าเคย สิบแปด บวกกันก็ยังติดใจ สิบแปด บวก แต่ถ้าไม่เคย สิบแปด บวกอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะ เวลาที่เขาได้คุยกับคุณได้อยู่ใกล้คุณอ่ะ เขารู้สึกว่าเหมือน เหมือนเขาเสพติดคุณไปแล้วอ่ะ เหมือนขาดไม่ได้นะ หรือบางกรณีเนี่ยมีบุญกรรมสัมพันธ์กัน เวรกรรมก็ได้ยังผูกโยงกันอยู่ ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ เขายังอยากที่จะมีคุณอะนะคะ รู้สึกว่าคุณอะทำให้เขาอะเสพติดการมีคุณไปแล้ว พอไม่มีอะมันก็เหมือนขาดอะไรไปไง จะลงแดงอะ เห็นไหม จะลงแดงซะประมาณนั้นนะคะ อืม จริงๆไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่แบบพูดถึงการสร้างครอบครัว การแต่งงาน การทำธุรกิจร่วมกัน นะคะ เขาจริงๆเขาก็มองไปถึงอนาคตกับคุณอยู่นะ ก็อยากที่จะมีคุณในชีวิตแหละนะคะ ไม่รู้ว่าเรากับเขาอ่ะ หมายถึงว่าในอนาคตอ่ะจะได้เป็นคู่ชีวิตกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิต เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในชีวิตของเขา ขอดูซิ เขาจะติดต่อกลับมาใช่หรือไม่ ไพ่ The Sun พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ปีใหม่เนี้ยแหละนะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีแสงสว่าง มีความเจิดจรัส เขาคิดจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ จะมีการติดต่อกลับมา และทิศทางการติดต่อกลับมาไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะคะ เขาจะกลับมาครั้งนี้ เขาอาจจะยกระดับความจริงจังขึ้น นะคะ เขาอาจจะเหมือนกับว่าตั้งใจที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณ เริ่มจากการทำความรู้จักกันใหม่ แล้วก็ใช้เวลาเรียนรู้กันไป ค่อยเป็นค่อยไปช้าๆ แต่อยากจะให้ครั้งนี้มันเป็นการกลับมาที่จริงจังแล้วก็มั่นคง หกถ้วย คนรักเก่าคนนี้ยังคิดถึง มีโอกาสนะคะที่เขาจะมาง้อคุณน่ะนะ หรือบางทีคุณอาจจะได้ของขวัญอะไรจากเขาก็ได้ คือไพ่มันค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานบวกอะ หกถ้วยคนเก่าคิดถึงนะคะ แล้วก็ด้วยความที่คุณมีหกถ้วยมีเดวิลนะคะใบนี้ แล้วก็สี่ไม้เท้าอ่ะ หมอว่าคุณกับเขามันมีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน มันโยงกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ชาติที่แล้วอาจจะเคยเป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อนพี่น้องนะคะ หรืออาจจะเคยเป็นคู่รัก แต่มันมีความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันมา ไม่รู้สิ ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ชาตินี้พอห่างกันไปแล้วรู้สึกเหมือนเสพติดคุณ ยังคิดถึงคุณนะคะ แล้วตอนนี้บอกเลยว่าเหงามาก โหยหาใครสักคนหนึ่งมาเติมเต็มความรัก แล้วก็กำลังใจให้เขานะคะ ตัดสินใจแล้วนะ ครั้งนี้ฉันไม่ได้ทำเล่นๆ ฉันตั้งใจจริงนะ ฉันเอาจริงนะคะ ฉันจะมามอบความรักให้เธอสองถ้วยเป็นไพ่คู่รัก เขากลับมาแน่นะคะ เพราะเขาโหยหาคุณมาก แล้วเขาก็ยังไม่เจอใครที่เติมเต็มเขาได้ดีเช่นเดียวกับคุณ พลังงานของความเป็นเนื้อคู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ